ลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำ ร้าน CookielLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสะดวกไม่สะดุดต้อง CookielLand Shop และยังมีบริการเติมเกมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cookie Run อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆ ในราคาแสนถูก
สวัสดีกับชาวเกมเศรษฐี เฮ้ย เกม CookieRun ทุกท่านเลยนะครับผม นี่ก็มาอยู่กับช่อง JLB นะ อ่าผมเลือกเป็น stack ทำลายหินมาแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไอ ผมได้เกี่ยวกับ buff regen เกี่ยวกับพุ่งมาแล้วนะ ก็เลยยังยังคิดไม่ออกว่าจะได้เล่น stack ทำลายด้วยนะครับผม อ่ะอันนี้ได้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ buff regen มาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีรู้สึกผมมี buff regen อ่า สัก สี่ชิ้นได้แล้วมั้งนะครับ เออ ก็คือผมสุ่มได้ buff regen แบบรัวเลยนะ อันนี้ได้แม่เหล็กมาก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ผมต้องการพอดีเลยนะ เกี่ยวกับ buff แม่เหล็ก อันนี้คือเป็นครั้งครั้งแรกเลยนะ ที่เก็บเก็บถั่วได้นะครับ คือโหต้องบอกว่ายังไง คือถั่วผมเก็บได้ยากมากเลยนะคุณผู้ชม และดูสิ่งที่มันออกมาให้ผมดี คือไม่มีเกี่ยวกับไอ้ทำลายเลยนะ ผมก็เลยจำเป็นต้องเลือกเป็นจรวดวิไซนะครับ อ่ะ เรามานับ buff regen กันมีสอง สี่ อ่ะ ตอนนี้มีสี่ชิ้นนะครับ มีพุ่งเพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวาง แล้วก็ ไอ อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ดาวเยลลี่บนฟ้า เออ มีพุ่งมีทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ มีเพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวาง แล้วก็มีอ่า buff stack หิน แล้วก็ stack ดาวหมีบนบนท้องฟ้านะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สี่อย่างนะ ก็ถือว่าเป็น buff regen อ่าค่อนข้างที่ได้ใช้งานอยู่สามอย่างนะไอไม่รู้ว่าดาวบนฟ้าไอที่เกี่ยวกับ buff regen เนี่ย มันให้เกี่ยวกับอะไรนะ คือหมายถึงว่ามันมันเด้งแต้มหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามัน มันไม่ได้เขียนไว้ตรง buff regen ว่าอ่ามันเพิ่ม คะแนนเยลลี่ดาวบนท้องฟ้ายังไงอะไรยังไง มันไม่บอกไง ก็เลยผมไม่รู้ว่ามันจะอ่าได้แต้มในส่วนนี้หรือเปล่านะครับ อืม ใครที่มีข้อมูลก็สามารถบอกผมได้นะ คลิปนี้ผมว่าผมจะเล่นเป็นอ่า ไอ เกี่ยวกับ stack ทำลายนะผม เพราะว่าในเมื่อผมได้เกี่ยวกับเพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวางมานะครับ เราก็จะเล่นเป็นเน้นเป็นอาสายทำลายแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมไม่มีทำลายแล้วออกพุ่งนะครับ เสียดายนะ ถ้ามีทำลายแล้วออกพุ่งนะ มันน่าจะ อ่าไปได้ดีกว่านี้นะครับ ตอนนี้ <coughs> โอ้ย และอีกอย่างตัวนี้ผมก็เป็นตัวที่น่าเบื่อมากนะสำหรับตัวไอ้เนี่ยนักสืบเนี่ย มันไม่สนุกนะแต่ที่ผมไอ้เลือกมาเพราะเป็นตัวโบนัสผมต้องการถั่วตอนนี้ผม คือมันต้องการแกะ <laughs> มันต้องการแบบถั่วมากผมต้องการเพิ่มคะแนน ไอ้ที่มันทำลายนะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเออมันจะมีอยู่นะคุณผู้ชม คือตอนนี้เราเล่นเป็น stack ทำลายมาแล้วนะผมอยากให้แบบเออไหนๆก็มาเกี่ยวกับสายทำลายแล้ว ก็เล่นไปสายทำลายไปรัวเลยนะอะไรเงี้ย เพราะตอนนี้เรามีจรวดยิงวิสาอีกนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเอ่อหมีนะครับไอ้ถั่วหมีผม มันเก็บได้น้อยมากเลยนะคุณผู้ชมตั้งแต่ไอ้ เลือกมานะ เป็นอะไรที่แบบเออน่าเบื่อนะครับเออ เออแล้วก็ผมได้ ไอ้อะไรมาด้วย สตรอเบอรี่นะเหมือน ได้เป็นอะไรนะ ตอนแรกผมสุ่มได้วะ พุ่งปะวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออ อ่ะอันสุดท้ายแล้วกันนะครับ แล้วผมไปเปิดได้จากไอ้กล่องอะไรไม่รู้สักอย่างนะกล่องไม่ใช่ตัวโบนัสด้วยซ้ำนะได้สมบัติ อ่า regen มาเพิ่มมา เอาไปเน้นอันนี้แล้วกันผมไม่แน่ใจว่าถ้า buff regen เยอะๆอย่างเงี้ยและถั่วน้อยมันมันจะทำให้เราได้คะแนนเยอะหรือว่าน้อยนะครับ อ่า ที่จริงอันเนี้ยผมก่อนหน้านี้ผมวิ่งมาตั้งแต่ไม้หนึ่งถึงไม้ที่หกเลยนะผมไม่ได้กดออกเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถหมาล่านะเพราะว่าเราเล่นเป็นสายทำลายนะก็จะเพิ่มคะแนนสิ่งกีดขวางมาให้เราอีก อ่ะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ มา โอ้ย buff regen มาอีกแล้วคุณผู้ชมเลือกไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่างน้อยเผื่อเราไปเจอ ไอ อนาคตถ้าเราทำลายเราออกตัวใหญ่หรือทำลายออกไฟเนี่ยโอ้ย buff regen มาอีกแล้วคุณผู้ชม วันนี้มันเยอะมากเลยนะ ถั่วคือผมไม่ได้ถั่วเลยอ่ะผมไม่ได้ buff regen นะตอนนี้มีสามสี่ห้า โห มีห้าหกชิ้นแล้วนะครับ อืมแต่เป็น buff regen ที่อ่าผม buff regen ตอนนี้ที่ผมต้องการเหรอ เอ่อเพิ่มคะแนนพวกเยลลี่หมีกับเยลลี่ต่างๆนะครับที่อยากได้นะ ส่วนในนอกนั้นผมไม่ค่อยอยากได้แล้วนะครับ เพราะเริ่มเริ่มมีครบที่จะครบหมดแล้วที่ในในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ เออตอนนี้ผมต้องการเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีกับเยลลี่ทุกชนิดมากกว่านะ อ่ะ ยังไงผมคิดว่าตอนนี้ ผมรู้สึกว่าผมได้น่าจะเป็น ครั้งแรกว่าที่เราได้ buff เยลลี่เยอะขนาดเนี้ยเกี่ยวกับ buff regen นะครับเออ ถั่วเยอะมากนะครับ อืมแต่เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีกับเยลลี่ ทั้งหมดยังไม่มาเลยนะถ้ามานี้น่าจะแจ่มว้าวกว่านี้นะฮะ เพิ่ม stack ทำลายมาละอ่ามีครบละ นอกนั้น buff regen นอกนั้นไม่น่าต้องการอะไรแล้วนะไม่น่ามีแล้วนะครับ นอกจากอ่าอีกอันนึงที่อยากได้ก็ อ่าเกี่ยวกับหมีสายรุ้งนะที่มากับเยลลี่ธรรมดานะเพราะตอนนี้ผมมีจรวดวิสายที่มันยิงเยลลี่ธรรมดามาเยอะไง อ่า อ่ะโอเคช่วงช่วงนี้มันก็น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับผมน่าจะจำเป็นที่จะต้องหาทำลายแล้วออกตัวใหญ่ทำลายแล้วออกพุ่งนะ ผมคิดว่าถ้า buff rare ผมก็จำเป็นต้องเอาแล้วนะครับเพราะตอนนี้ รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยสนุกกับคุณผู้ชมถ้าเราไม่ได้พุ่งแบบตลอดตลอดอ่ะ เออจริงนะ พุ่งพุ่งหยุดหยุดพุ่งพุ่งหยุดหยุดนะครับ ตอนนี้ stack เราทำลายอยู่ที่ชิ้นละหกแสนถึงเจ็ดแสนนะประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงนะฮะ โอเคไปต่อกันไม้ที่เก้านะผมคิดว่าผมจะไปต้องหาพวกอัศวินแล้วแหละ อืมโอ้มันให้ผมสุ่ม buff epic กว่านี้อันนี้ดีนะครับ ขอเจอทำลายแล้วออกตัวใหญ่หรือไม่ก็ทำลายแล้วออกพุ่งนะ ผมจำเป็นต้องเลือกนะอันนี้ มาไหมโอเคมานะครับขอเป็นตัวละครดีๆนะขอร้องแหละ โอ้ตัวละครไม่ค่อยดีว่ะคุณผู้ชมอ่ะแต่เอาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ผมไม่อยากจะรีแบบ อ่าไปเจอความเสี่ยงสูงนะครับ เออเดี๋ยวไปเจอความเสี่ยงสูงแล้วไม่ดี เนี่ยคุณผู้ชมถั่วผมได้น้อยมากเลยเว้ย แล้วแล้วคือแบบถ้าถั่ว อือ เอาไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ทำลายแล้วออกตัวใหญ่มา อ่ะช่วยเรานิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับเออมันคงน่าจะทำให้ระยะทางเราดีขึ้นนะ อย่างน้อยอย่างน้อยช่วยทำลายสิ่งกีดขวางให้มันได้เออได้เยอะกว่านี้ อืมแต่รู้สึกว่ามันมาช้าไปหน่อยนะครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะฮะดีกว่าไม่มาแล้วกัน หวังว่าจะได้พุ่งตลอดนะครับอ่ามาแล้วนะครับ อืมเน้นทำลายไปเรื่อยๆนะ เสียดายนะถ้าถ้าผมอย่างที่บอกนะถ้าเก็บถั่วได้เยอะกว่านี้ ถ้าได้ bonus time มานี้คืออันนี้น่าจะเป็น น่าจะได้ขึ้น bonus time รัวที่สุดแล้วนะครับเออแต่ยังบอกนะครับ ว่าถ้า buff บางอย่าง buff มาตัวไม่มาบางครั้ง buff มาตัวมาแต่ถั่วไม่มาอย่างเงี้ยคุณผู้ชม มันเป็นอะไรที่เซ็งเหมือนกันนะ ถ้าแบบนี้ผมว่าผมต้องเจอพวกเลมอนอัศวินน่ะน่าจะโหดมากนะครับ ไหนๆก็เล่นเป็นสายทำลายแล้วเนาะ เออผมไม่รู้ว่าทำไมนักสืบมันถึงได้เป็นคุกกี้ bonus time เอ้ยคุกกี้ตัวโบนัสนะเพราะว่ามันด่านมันเกี่ยวกับต้นไม้ไม่ใช่เหรอ พวกที่อยู่ในป่าไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย นักสืบเนี่ยนะไปอยู่ในป่าไม้กับอีกตัวหนึ่งตัวฟุตบอลนะครับเออนักฟุตบอลนะมันเกี่ยวอะไรกับซีซั่นนี้ว่ามันถึงเป็นตัวโบนัส ก็ไม่เข้าใจนะครับถ้าอย่างพิตาชิโอนี่ยังรู้เออยังยังพอเข้าใจนะ ต้นไม้พันปีอย่างเงี้ยเออแบบนักธนูอะไรเงี้ยคืออันนี้ผมพอเข้าใจไงมันเกี่ยวกับพวกป่าป่ามงป่าไม้อะไรเงี้ย แต่อย่างนักฟุตบอลเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับป่าไม้เลยนะเออเอามาเป็นตัวโบนัสได้ยังไงหลายๆตัวนะนักสืบหรือว่าตำรวจเอ่ย ตัวมีตัวอะไรอีกวะ อืม จำไม่ค่อยได้แล้วนะเออ คะแนนผมคิดว่าคะแนนผมไม่โหดเลยนะ สายทำลายมันมันทำลายแบบไม่สุดอะพูดตรงๆนะครับ อืมแล้วมี เอฟ ซี ขอให้ผมเล่นสายเหรียญนะเดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปคลิปหน้าแล้วกันนะ เพราะคลิปนี้แบบอ่า ผม ผมเริ่มมาก่อนก่อนที่แบบอ่าจะไออันนั้นไง ผมไม่แน่ใจมีเสียงพัดลมหรือเสียงอะไรเข้าไหมถ้ามีเสียงเข้าก็ขออภัยนะครับ โอ้เกือบร่วงนะฮะ เออแต่คะแนนมันมันไม่ work จริงๆนะเนี่ย ตอนนี้ทำลายอยู่ตกเท่าที่สังเกตดูคร่าวๆนะ ตกประมาณชิ้นละล้านนะฮะอืม ไม่แน่ใจ skill รอบจะทันเปล่านะ พยายามจะโดดยื้อแล้วกันนะ โหไม่ทันจริงๆนะ อ่ะไม่เป็นไรนะผมคิดว่าแต่คะแนนมันน้อยมากเลยอ่ะอัศวินกับเลมอนต้องมาช่วยผมแล้วนะครับ ไม่งั้นนี่เจ๊งหนักแน่อัศวินโอ้โหพิตาชิโอว่ะ เอาก่อนไหม อย่างน้อยเอาไปลุ้นที่ไม้ที่สิบแล้วกันเผื่อถั่วครบนะฮะ ผมต้องการถั่วนะ ถั่วมาหน่อย อ๋อไม่มีถั่วเลยเนี่ยมันเจ๊งอย่างเงี้ยโอ้ได้ buff regen มาอีกหนึ่งอัน โอ้ buff regen จะเยอะไปไหนเนี่ย โห buff regen เรา เยอะเกินแล้วนะฮะตอนนี้ อันนี้ขอยอมรับแล้วสลับดูนะครับ อืมสลับไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ โอ้โหผมว่าคลิปนี้นี่ สองสาม สี่ห้าหก เจ็ดโหมีเป็นเจ็ด buff อ่ะคุณผู้ชม เออแต่คะแนนเราล่อยหล่อมากนะเพราะตัวละครที่เราต้องการไม่มานะครับ เพราะผมรู้สึกคิดผิดเลยที่เอาพิตาชิโอเนี่ย มันไม่ได้ถั่วนะครับผมต้องการถั่วนะอย่างที่บอก ถ้าไม่มีถั่วคะแนนก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะต่อให้มี buff แบบดีขนาดไหนเนี่ย buff ที่ผมมีโคตรดีนะครับ แต่มันไม่มีเกี่ยวกับถั่วที่แบบมา combo ด้วยไง เฮ้ยเซ็งนะฮะ อ่ะก็อย่างน้อยขอให้มันติด top top สิบแล้วกันนะ ถ้ามันจะไม่ที่หนึ่งนะครับ อืม อย่างน้อยเราก็จะลงคลิปแต่ที่หนึ่งอย่างเดียวมันก็น่าจะไม่ได้นะ ผมคิดว่าถ้าผมไม่ได้พวกเลมอนอัศวินที่หนึ่งผมคิดว่าอืมไม่น่าได้นะคลิปนี้นะครับ เพราะว่าต่อไปก็เป็นไม้ที่สิบแล้วด้วยนะต้องลุ้นนะครับ โอ้ยดูคะแนนแล้วท้อใจนะฮะ คะแนนมันขึ้นน้อยมากเลยนะครับเออ ผมว่าเล่น stack ทำลายที่จริงอ่ะ มันมันก็ควรที่จะได้มากกว่านี้นะครับถ้าไปไปเจอตัว regen ก็ยังดีนะที่มันทำลายทั้ง map อืม ซึ่งไอ้ตัวพวกนี้มันทำลายแต่มันไม่ทำลายไม่ทั้ง map นะครับเท่าที่ไอ้เท่าที่สังเกตนะ อืมเสียดายนะครับ buff regen ได้เยอะมากเลยนะ คลิปนี้ว่าจะไม่เอาลงก็ ผมรู้สึกเสียดาย buff regen ที่ผมสุ่มอ่ะอย่างน้อยคือมันสุ่มได้ buff regen เยอะๆอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็ฟินอะไรอย่างหนึ่งนะ ยกเว้นแค่ถั่วนะครับเออ ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะ อ่าตอนนี้ก็หกหก อ่าอันดับที่หกนะ อันดับที่ห้าก็มีมีสิทธิ์ได้แซงอยู่นะครับเออมีสิทธิ์ได้แซงอยู่ เสียดาย buff จริงๆนะฮะ ไม่รู้คุณผู้ชมเคยได้ buff regen กันเยอะขนาดไหนนะฮะใครได้เยอะเท่าไหร่นะสามารถเอ้ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะโอ้โหที่ห้าแม่งไม่แซงว่ะ แบบได้เยอะได้ได้เยอะสูงสุดได้กี่อันนะครับ buff regen นะตอนนี้ผมมีรวมๆประมาณเจ็ดแล้วใช่ไหม skill อีกรอบทันไหมโดดยื้อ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 โอ้โห skill ขนาดโดดยื้อขนาดนี้ยังไม่ทันฮะ อ่ะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไปต่อกันไม้ที่สิบไม้สุดท้ายนะ ขอร้องแหละนะครับอัศวินให้ผมที ไม่ต้องเลมอนก็ได้อะ ตัว regen โอ้โหน้องไทม์เหรอ อ้าวยังยังยังผมขอหาอัศวินดีกว่าน้องไทม์ผมคิดว่ามันยังไงก็คะแนนไม่ไม่ work นะฮะ มาเถอะขอร้องอัศวินเลมอน สุดท้ายเออ หอนครับแบบนี้หอนเลยนะ โอ้ให้เป็นอาจจะเป็นต้องเป็นล็อกสตาร์แล้วนะครับ เสียดายมากนะครับถ้าเป็นแบบนี้โอ้โหที่หนึ่งไม่ไม่ได้แล้วแบบนี้นะครับ โอ้ยังจะ buff regen ไหมผมอีกถั่วไม่มาเลยนะ สอง สี่ห้าเจ็ดแปด โอ้โหอันนี้ผมเช็คดูนะว่าผมลืมอัดหรือเปล่า สี่ หก แปด ประมาณแปดเก้าชิ้นนะเออ โอ้โห buff regen เยอะมากนะฮะมีใครได้เยอะกว่านี้ไหม ใครมีใครได้เยอะกว่านี้คอมเมนต์บอกได้นะครับเออ โอ้เสียดายนะครับ อ่า ไม่ที่หนึ่งแล้วคุณผู้ชมถ้าอัศวินไม่มานะเสียดายต้องไทม์เลยนะ อ่ะมาลุ้นกันว่าล็อกตาจะแบกเราถึงอันดับที่เท่าไหร่นะอันดับหนึ่งนี้ไม่น่าถึงนะ เมื่อกี้ผมดูอันดับหนึ่งคะแนนประมาณอยู่ที่หมื่นเจ็ดหมื่นแปดอ่ะ คือผมต้องได้แปดไอ้เจ็ดแปดพันอ่ะ ลำพังนี่ห้าพันให้ถึงก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ทำลายอยู่ที่ชิ้นละล้านแปด โอ้โห แล้วทำลายสิ่งกีดขวางมันมันเพิ่งมาอีกอันหนึ่งไงคุณผู้ชมเพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวางอะ ถ้ามันมาตั้งแต่ช่วงต้นๆนะผมว่าก็ก็ก็ดีอยู่อะ มันจะได้แบบเก็บเก็บสะสมไปด้วยกันไง ไม่งั้นมันจะตกละชิ้นละแบบอ่าสี่ห้าล้านเงี้ยน่าจะเออมันก็น่าจะ work อยู่นะแต่นี่มันมาเอาไม้ที่สิบก็ไม่น่าทันแล้วแหละนะครับ อ่ะภาวนาให้ได้แต้มที่ดีที่สุดครับ <laughs> ถ้าไม่ลงคลิปเลยเดี๋ยวก็จะไม่มีคลิปอะไรให้ลงอีกนะ คลิปนี้ดวงดีนะครับ แต่ไม่ดีมากนะก็ดีเฉพาะสุ่ม buff นะแต่สุ่มถั่วไม่มีเลยนะ ไม่รู้คุณผู้ชมเคยเป็นแบบผมไหมครับ ว่าถั่วมันไม่มาเลยนะเออมันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ได้ buff นะไม่มีถั่วนะครับ โอ้โหคะแนน ท้อใจจริงๆนะแต่ถ้าถามว่าชอบไหมในการพุ่งเหมือนมีรัวๆผมว่าผมชอบนะแต่ อืมมันมันมันไม่ชอบคือตรงที่ว่ามันจะสุดมันไม่สุดนะฮะ แต่ตอนนี้การพุ่งการทำลายผมว่าผมโอเคหมดแล้วนะครับ ขาดแค่ถั่วนะ อ่ะแบกไปจนถึงอันดับห้าอันดับสี่น่าจะแซงได้อยู่นะ อันดับสี่คะแนนแค่ร้อยกว่าล้านนะ ผมว่าซีซั่นเนี้ยที่หนึ่งยากอยู่นะโอ้อันดับสามไม่น่าแซงนะฮะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าคะแนนที่หนึ่งอ่ะมันอยู่ที่ระดับ หมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดขึ้นนะอันดับหนึ่งอ่ะของซีซั่นเนี้ย เออคือแล้วคะแนน ของ ไอของเราโอ้ยล่วงละอ่ะไม่เป็นไรนะผมไม่รีแล้วยังไงก็สู้ไม่ได้นะ ประมาณว่าอ่าคะแนนของเราที่แบบ ถ้าดวงไม่ดีพอคือคะแนนไปถึงจุดๆนั้นไม่ค่อยถึงนะครับ ส่วนมากคะแนนเราจะอยู่ที่ประมาณ อ่าอย่างอย่างผมอะ หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าประมาณเนี้ยนะครับคุณผู้ชม มัน มันมันได้แค่นี้อะขนาด buff ดีอะไรดีนะ อย่างที่บอกนะครับว่าซีซั่นนี้มันที่หนึ่งยากจริงนะฮะ คะแนนที่หนึ่งมันเยอะนะครับนอกจากจะดวงดีไปสุ่มเจออันดับหนึ่งที่แบบคะแนนน้อยนะแต่อันนี้ผมลองสังเกตนะผมเล่นมาหลายเกมแล้วผมเจอคะแนนอันดับหนึ่งที่แบบ หมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนี้ตลอดเลยนะครับ อืม เนี่ยลองสังเกตดูนะ อ่า อ่ะก็ buff ถือว่า ชอบนะชอบในการสุ่ม buff เพราะว่ามันสุ่มในได้ buff regen เยอะมากนะมันฟินอะไรอย่างหนึ่งนะครับแต่ไม่ชอบคือตรงที่แม่งมีถั่วน้อยไปนะครับเออ นะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะพยายามตามหาเกี่ยวกับสายเหรียญนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม